ไปเฮ้ยกินข้าวกันเว้ย
ข้าวก่อนกินข้าวกินข้าวกินข้าว
เย็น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 มื้อเย็น
เย็น มื้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรากิน ข้าวเสร็จ โหมาไวยังอ่ะ
จมูกได้กลิ่นเลย
เหมือนได้กินเลยอ่ะ
เหมือนมึงรู้อ่ะ กินข้าวยัง
โหเริ่มกินเรื่องใหญ่เลย
รู้ รู้งานด้วยเอา
รู้งานเลยไอ้เราข้าวไปเลย
ข้าวไหม
กับปงกระเป๋าโยนเลยอะคิดดูดิ
ข้าวลงหลัง โหมาถึงกินข้าวเลยเหรอ เอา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 กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
รู้งาน
นี่มึงหิวมาเลยเหรอเนี่ย
หืม
มึงติดกล้องไว้ที่ร้านเหรอเนี่ย
ไอ้หมูหมูน้องหมูหมู
ไปโรงเรียนที่ไม่กินข้าวหรือว่ากลับมากินที่ร้าน
ช้อนกูหาย
นายเอามาวางไว้เฉย
ไม่น่าเลยเนาะ
ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปแล้ว
ใช้ได้อยู่นะ
อืมอร่อยดีแล้ว
เกาเหลาแม่งอร่อยครึ่งถ้วยเลย
เฮ้ยหกโมงแล้วว่ะ
มา
ส่งพาลูกค้าก่อนนะ เออฝากด้วยเฮ้ยดูดูแลด้วย
เออดูพาลูกค้าด้วย เอออร่อยดีวะ
เฮ้ยใครโทรมาวะเนี่ย
อืมอันนี้อร่อยนะไหม
เขาโทรมาให้ไก่แป๊บนึงนะเขาโทรมา
เข้ามาโอเค
อืม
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 เก็บโต๊ะก่อนนะพี่เดี๋ยวเข้ามา
เจ๊ละไปไหนอ่ะ
เก็บโต๊ะก่อน
โอเคโอเค
ไอสัตว์ทิ้งเลย แล้วกูเนี่ยก็ต้องไปเอาพระพระเลี่ยมไว้เนี่ย
ไหนพี่ว่าไงพี่
ไกล พี่ไปเอาพระก่อนนะ
โอเคโอเคพี่หาเรื่องเล็กเรื่องเล็ก
พี่เลี่ยมไว้เดี๋ยวร้านเขาปิดนี่จะห้าโมงแล้ว
เรื่องเล็กเรื่องเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
กันฮะ ขอบคุณมากมาก
เดี๋ยวกลับมา
ครับ อ้าว ไปหมดเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ตังก็ตังกู กินเสร็จกูต้องเก็บอีกด้วยนะ เหี้ย ไม่ใช่แล้ว พวกมึงไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยพวกมึงไม่ใช่แล้วเอาจริง ฝรั่งซื้อได้เองเลยนะ ตังก็ตังกูให้กูเก็บอีก ไม่ได้ไม่เป็นไร ชีวิต ชีวิตนางสารกู กินเสร็จไม่พอมาเช็ดตู้อีกเก็บขยะอีก ชีวิต ชีวิตลูกจ้างมันน่าสงสารจริงๆ